นี่ไหนลูก ก็เที่ยวได้ตักเรียนตัวนี้ไป ใจตรงนี้
ชื่อร้านอะไรล่ะคะ
ชื่อร้าน420อินเตอร์ยำสาขา8จังหวัดระนองค่ะ
ขออีกครั้งหนึ่งให้เสียงดังนิดนึง
420อินเตอร์ยำสาขา8จังหวัดระนองค่ะ
ค่ะขอบคุณเจ้าของร้านที่แสนสวยนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังบันทึกเทปเพื่อที่จะได้ทำการโปรโมทร้านนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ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  สวยจังสวยจัง
<laughs>
ได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ น้ำตกจากก้อนหินครับ